ก็เลยซื้อไว้เลย
ถ้าเราได้ย้ายเราก็จะ
นี่ค่ะนี่นะคะมื้อนี้พระอาจารย์เปิงเพิ่นก็ได้มา
ดีมาก
ที่บ้านน้องเมเดย์
ครับแล้วก็
ยังไม่ได้ติด เพราะว่ายังหนาวอยู่ แต่คิดว่าต้องได้ติดเพราะว่า มัน
โอ้
เฮ้ยมันเล่นน้ำมาอีกแล้ว เล่นน้ำมาอีกแล้ว
บ้านพี่เหน่ง
อันนี้เขาคิดหลังละ
อันนี้ก็คือราคา ของเป็นบ้านตัวอย่าง
นี่ก็มาดูบ้าน
โทรไปคุย
นี่ก็มาเหมือนกัน
มันก็พออยู่นะสองคน แสดงว่ากะจะอยู่ยาวเลย
อีกหน่อยก็เป็น3แล้ว
<laughs> ของลุงจิมมี่ก็จะมาใช่ไหม
สาธุ
อาจารย์
เรียกให้หน่อยครับ
แสดงว่า พระ ที่บูชานี่มีพลัง
มาจากอยู่ที่นี่หมดเลยครับทั้งหมดครับ
แต่พระองค์ดำๆหรือไม่ก็พญานาค
ประตูครับ มีรูปพระติดไว้นะ
พระนาคปกใช่ไหม
พระนาคปกนะครับ
เป็นรางวัลจากพระอาจารย์
สัมผัส ถ้าสัมผัสแบบนี้มันเหมือนเด็ก อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ที่อาจารย์สัมผัสทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น <coughs> ถ้าเป็นพญานาคก็เป็นพญานาคเด็กน้อยถ้าเป็นวิญญาณก็เป็นวิญญาณเด็ก
พอพระอาจารย์พูดถึงวิญญาณเด็กน้องเมย์รีบยิ้มเลย ว่าน้องเมย์อยากได้น้องมาก
ก็ลองขอเขาดู เขามารออยู่เนี่ย ในสัมผัสที่มันตีขึ้นอ่ะ คือถ้าอาจารย์สัมผัสมัน เหมือนมันจะอ้วก แต่ว่าถ้าเราได้ทำบุญให้เขา หรือว่าถ้า ทำสังฆทานให้เขา เขาก็จะดูแลเรานี่แหละ หรือไม่งั้นเขาก็ <laughs> มาขอเป็นลูกเรานี่แหละ <laughs> ไม่แน่นะอาจจะได้ข่าวดี ไปที่หนึ่งดูว่าเพื่อนมาจากองค์ไหน
ขออยู่
ก็ลองขอ
ไว้แล้ว
ขอ